สวมวิญญาณคาวบอยครับผมอาจจะเอาอยู่นะครับผมนี่ฮะ สวัสดีครับ วันนี้จะมาโยงกิ่งทุเรียนเพิ่มเติมนะครับผมจริงๆแล้ว <laughs> ทุเรียนมันโตแล้วครับผมโตหมดแล้วทำไมไม่โยงตั้งแต่แรกนะครับผม สาเหตุก็คือนะครับผมเป็นทุเรียนที่ไม่ได้ทำใบ สารอาหารของใบไม่ดีแล้วก็เกิดแตกใบอ่อนมั่งใบร่วงมั่งอะไรมั่งนะครับผมก็เลยไม่แน่ใจว่าผมจะได้ผลผลิต ในส่วนนี้ไหมกิ่งนี้ผมจะได้ผลผลิตหรือไม่เพราะเนื่องจากที่เขาสลัดร่วงไป เยอะแล้วนะครับผมคือต้นชะนีต้นนี้ผมก็เลยปล่อย เขาเรียกว่าละไว้เลยนะครับผมละไว้ก็คือให้เขารอดเมื่อเขารอดเมื่อไหร่เขาโตหนามเขาขยายนะครับผมขยายตามีเนื้อมีพูแล้วนะครับผมก็เลยเดี๋ยวมาโยงทีหลังคือเพื่อรับน้ำหนักกิ่งเขาเล็กนะครับผมไม่งั้นกิ่งฉีกนี่คืออุปกรณ์ คืออะไรครับ เชือกนะครับผมไม่ใช้มีดผมใช้กรรไกรสะดวกนะครับผมพกติดขึ้นไปแล้วผมก็สามารถตัดเชือกได้เลยนะครับผมกิ่งเล็ก ผมจะไปปีนไปปลูกคงจะลำบากตัวนี้มันหาไม้ไผ่ยาก ก็มันไม่เยอะนะครับผมก็ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อไม้พุงไม้ไผ่เขามันก็มีแค่ประมาณ ไม่กี่กิ่งนะครับก็เลยจะเอาแบบสวมจิตวิญญาณคาวบอยนะครับผม เพื่ออะไรครับนี่ไม่ได้ไปคล้อง วัวคล้องอะไรนะครับคล้องม้าคล้องวัวอะไรนะนี่คล้องกิ่งทุเรียนครับไปชมกันท่านผู้ชมไปครับ ใช้สไตล์คาวบอยนะครับผมในการโยนเชือกนะครับผม ถึงกิ่งได้แล้วนะฮะห่วงไว้เพื่อ ผูกนะครับนี่ทำเงื่อนนะครับผม
ทำง่ายๆนะครับนี่ครับ นี่ครับผมทำเป็นช่องนะครับ ห่วงเลย
เอาเชือกเส้นนี้นะครับร้อยเข้าไปครับผมร้อยเสร็จปุ๊บดูนะฮะปุ๊บนี่ครับผมลูดขึ้นถึงข้างบนเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ผมล็อกกิ่งแล้วอันนี้เราได้แล้วหนึ่งเส้นนะครับสำหรับกิ่งนี้จากนั้นผมก็ผูกเชือก ที่เอวนะครับหูกางเกงนะครับผมนี่ครับ ด้านหนึ่งนี่ครับอีกข้างหนึ่งครับท่านผู้ชม แล้วนี่นะครับผมที่เชือกที่ผมผูก เงื่อนปมไว้นะครับผมแล้วก็ผูกนี่นะครับขึ้นมานะครับผมก็ สองเส้นนะครับผมนี่อีกเส้นหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ด้านบนแล้วครับผมสำหรับลูกนี้น่าจะมีน้ำหนักเยอะแล้วนะครับผมก็เลย เราคิดว่าน่าจะรอดแล้วครับ น่าจะรอดแล้ว ผมก็จะโยง2กิ่งนี้ก่อนนะครับผมกิ่งนี้กิ่งนี้ส่วนกิ่งนี้นะครับเขามีกิ่งที่โต แล้วครับผมมีกิ่งที่โตสามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้ซึ่งมีลูกเล็กๆลูกเดียวที่ น่าจะเป็นป๊อกแป๊กนะครับผมเก็บไว้เนาะ เพราะฉะนั้น อันเนี้ยกิ่งเนี้ย2ลูกนะครับผมเมื่อเขาโตมากกว่านี้ก็น้ำหนักอาจจะเยอะก็ต้องโยงนะครับผมที่ผมปล่อยไว้ก็คือผมไม่แน่ใจว่าเขาจะสลัดลูกทิ้งหรือไม่นะครับ ถ้าสลัดทิ้งเราก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการโยงกิ่งนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเขารอดแน่นอนนะครับผมรอดแน่นอนดูครับ ลูกโตแล้วนะครับผม นะครับเชือกเส้นนี้นะท่านผู้ชม นี่นะครับ ดูนะครับผมจะขึ้นไปโยงผูกกับกิ่งโน้นนะครับเนี่ยนะ ถือว่าเสร็จลุล่วงเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับผม นี่นะฮะ นี่ครับผมเชือกที่โยงไปนะครับผม นะฮะนู่นนะครับผม ก็สามารถรับน้ำหนักได้แล้วนะครับผมก็ถือว่าอุ่นใจเราไม่ต้องกลัวกิ่งจะฉีกแล้วเพื่อรองรับกับ น้ำหนักของลูกนะครับนี่ฮะ อันนี้น้ำหนักก็รับ2ลูก ส่วนกิ่งนี้ที่อยู่ใกล้ๆผมนะครับ ผมจะไม่โยงนะครับผมเพราะว่าผม ดูลักษณะแล้วคำนวณแล้วนะว่ากิ่งเนี้ยสามารถที่จะรับน้ำหนักได้เพราะว่าทั้งกิ่งมีลูกเดียว นะครับผมทั้งกิ่งมีลูกเดียวแล้วกิ่งนี้ก็จะมีความโตขนาดประมาณแขนผมโดยที่พื้นที่นะครับของการแฝนของลูกนั้นก็ไม่ได้ห่างจาก กิ่งตรงนี้มาก1 คืบเท่านั้นนะครับผม ถ้ายื่นไปเยอะก็อาจจะมีน้ำหนักในการโน้มกดลงข้างล่างได้มากก็เราก็อาจจะโยงนะครับ หรืออาจจะโยงก็ได้แต่ผมมองแล้วน่าจะเอาอยู่นะครับผมนี่ฮะลูกนี้นะ โอเคครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ บนต้นทุเรียนนะครับผมที่ผมโยงกิ่งนี่แหละนะครับความสูงประมาณ5 เมตรไม่มีอะไรมากนะครับผมวันนี้นะครับก็โอเคขอจบคลิปเลยแล้วกันจบแบบบรรยากาศฟินๆข้างบนนี่แหละครับผมในการ โยงกิ่งทุเรียนเพิ่มเติมเนื่องจากสาเหตุที่ผมอธิบายไปนั่นแหละครับผมเพราะว่าผมกลัวเขาจะสลัดลูกแล้ว เราจะโยงกิ่งฟรีโดยที่ว่าเหนื่อยฟรีนั่นเองนะครับผมคือตอนนี้เขารอดแล้ว ประมาณนี้คือว่ารอดแล้วครับสบายไม่มีการสลัดแล้วคือ ได้กินเนื้อแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นก็จัดการโยงเป็นที่เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับโอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับก็พบกันใหม่กับคลิปต่อไป สวัสดีครับ